ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้วาจะมาแนะนำไอเทมเด็ดที่วารักมากๆในช่วงนี้นะคะ คือน้องเขาดีมากจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกคนนะ วันนี้ที่วากำลังจะมารีวิวก็คือตัวนี้เลย น้องคนนี้คือ Acne Care Solution Facial Cleanser นะคะ ตัวนี้เขาเป็นเจลโฟมล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็แพ็กเกจก็จะเป็นซองแบบนี้เลยนะคะ มีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยด้วยนะ วาซื้อมาจาก7-Eleven นะคะ ราคาประมาณ 49 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วตัวนี้เขามาในปริมาณที่เยอะด้วยนะทุกคน 30 ml เลย มาดูคำเคลมกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเจลโฟมล้างหน้า ลดมันลดรอยลดสิวนะคะ แล้วตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ช่วยในการล้างหน้าล้างความมันได้อย่างหมดจดนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ผิวแห้งตึง แล้วตัวนี้เขายังมีสมุนไพรอีกหลายอย่างเลยนะคะ ช่วยในการยับยั้งแบคทีเรีย ยับยั้งการเกิดสิวนะ แล้วก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นด้วยนะคะ ตัวนี้เขามีสมุนไพรเมอริงกาดอก witch hazel แล้วก็มีวิตามิน B3 นะ จะช่วยดูแลผิวที่เป็นสิว แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสอีกด้วย
เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีความเป็นสีขาวๆแบบนี้นะ เกลี่ยไปแล้วก็จะออกเงาๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้บอกเลยว่าฟองเขากำลังดีนะทุกคนไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ฟองมีความนุ่มเนียนละเอียดผิวนะคะ
วิธีใช้ตัวนี้ของวาคือวาจะใช้ตัวนี้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ แต่ว่าช่วงก่อนนอนถ้าเพื่อนๆแต่งหน้า หรือว่าใช้เครื่องสำอางที่เป็น waterproof มากๆ วาแนะนำว่าให้ใช้ cleanser หรือพวก micellar cleansing ในการเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องสำอางที่กันน้ำจริงๆอะตัวนี้อย่างเดียวก็อาจจะเอาออกได้ไม่หมดนะคะ แต่อย่างวาทาแค่ครีมกันแดดนะคะ วาก็เลยใช้ตัวนี้ได้เลย pure ๆนะ ความรู้สึกตอนที่ใช้คือตัวนี้เขาเป็นเจลโฟมที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะทุกคนถูๆไปบนหน้าจะได้ฟองที่กำลังดีนะคะ ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะ แล้วตัวโฟมของเขาจะมีความนุ่มๆลื่นๆผิวนะคะ คือให้ feel ที่ดีมากๆ ล้างหน้าออกมาแล้วจะให้อารมณ์ผิวที่ลื่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสะอาดหมดจดนะทุกคน แล้วก็ไม่มีความแห้งตึงเลยนะคะ รู้สึกว่ายังมีความชุ่มชื้นอยู่ที่ผิว พวกความมันบนใบหน้านี่คือสะอาดหมดจดเลยนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่วาได้จากตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือ ผิววารู้สึกสะอาดขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ผิวไม่แห้งเลยนะ ปกติวาใช้แค่ Acne 8 นะคะ เพราะว่ายังไม่เจอตัวไหนที่ถูกใจอะแต่พอมาเจอตัวนี้ทุกคนเฮ้ยน้องจะเป็นลูกรักคนต่อไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้วาใช้ตอนที่มีสิวแบบเล็กๆขึ้นอะทุกคน คือมันเหมือนกำลังจะเป็นเม็ดใหญ่ แต่ว่ายังเป็นน้องสิวเล็กๆอยู่นะคะพอวาใช้ตัวนี้รู้สึกว่าสิวมันไม่ขึ้นเพิ่มอะทุกคน มันไม่ปะทุเพิ่มไม่เป็นเม็ดใหญ่เพิ่ม วาก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆนะคะ เหมือนเขาช่วยทำความสะอาดความสกปรกที่ตกค้างในผิวได้ดี แล้วตั้งแต่ใช้มาวารู้สึกว่าหน้าวามันน้อยลงนะ โดยเฉพาะช่วง T-zone นะคะ จะเห็นชัดเลยว่าน้องคือน้อยลงมากๆนะ ตอนนี้วาใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแพ้นะคะ ผิวบอบบางก็น่าจะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องรอยสิวความกระจ่างใส อันนี้วายังเฉยๆนะไม่รู้สึกว่าเขาทำให้ว้าวเท่าไหร่นะคะแต่โดยรวมแล้ววาชอบเรื่องการทำความสะอาดผิวของเขาแล้วก็ความไม่แห้งตึงเวลาใช้นั่นเองนะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายอยากได้เจลโฟมสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะแล้วถึงคนที่ไม่เป็นสิวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะผิวมันผิวแห้งก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะใครสนใจตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อมาลองใช้ได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะใช้แล้วดีใช้แล้วชอบก็เลยอยากจะมาบอกต่อทุกคนนะใครเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอได้นะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะจะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย